เราจะคุยกันในเรื่องของ ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความอ่อนเยาว์โดยเฉพาะในวัย สี่สิบถึงหกสิบ นะ มันจะมีฮอร์โมนอยู่ สาม ตัวหลักๆนะตัวแรกที่คุยถึงคือเอสโตรเจน อันที่สอง อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนนะ ตัวที่สามอ่ะก็คือตัว ดี เอช อี เอ นะคะ เอสโตรเจนสร้างจากไหน สร้างจากรังไข่และไขมันจ้ะ ใครที่มีไขมันสะสมเยอะเอาง่ายๆอ้วน ร่างกายก็จะผลิตเอสโตรเจนได้มากกว่า โดยเฉพาะอย่างในผู้ชายอย่างเงี้ย ก็จะทำให้มีปัญหาเนาะหลายๆอย่าง ซึ่งปกติแล้วผู้ชายก็มีเอสโตรเจนนะ แต่ว่าจะมีในปริมาณที่จำกัดที่แบบไม่ได้สูง แต่พอมีไขมันเยอะสร้างเอสโตรเจนขึ้นมาได้ จากเซลล์ไขมันนะ เอสโตรเจนเนี่ยมันมีฝาแฝดอยู่สามตัว แล้วไอ้ตัวที่ไขมันสร้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวที่เราอยากจะได้ แล้วก็มันก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆขึ้นมาอีกเยอะมาก ฮอร์โมนเนี่ยมันจะต้องมี ratio หรือว่าสัดส่วนที่สมดุลกันระหว่างเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ซึ่งปกติโดยทั่วๆไปในผู้หญิงวัยทอง คนที่แบบอายุเข้าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าฮอร์โมนมันจะลดก็จริง แต่โปรเจสเตอโรนมันวุบลงไปมากกว่า ก็คือจะมี character ของเอสโตรเจนที่มันเด่นอยู่แล้วนะ ต่อให้มันลดแต่มันก็ลดลงช้ากว่าโปรเจสเตอโรนนะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเทสโทสเตอโรนนะ เทสโทสเตอโรนหลายคนจะคิดว่าเป็นฮอร์โมนเพศชายมีแต่ในผู้ชายซึ่งไม่ใช่เหมือนกัน ผู้หญิงก็มีแต่มีน้อยนะ ก็คือหนึ่งในสิบของผู้ชาย แต่สำคัญและจำเป็น ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเทสโทสเตอโรนเนี่ย drop ลงไป มันก็จะมีผลต่อในเรื่องของกล้ามเนื้อแน่ๆนะ กล้ามเนื้อก็จะลดลง กระดูกก็จะบางลงด้วย แรงจูงใจ ที่แบบอยากจะเรื่องของความคิด สร้างสรรค์ creativity ต่างๆนะ ก็จะหายไป ความเฉียบขาดในการตัดสินใจก็จะลดลงนะ เราก็จะสังเกตว่าผู้ชายพออายุมากขึ้น หรือแม้กระทั่งผู้หญิงด้วยเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ผู้ชายเขาจะเห็นชัดไง เพราะว่าจากที่เคยเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม พอระดับเทสโทสเตอโรนถ้ามันลดลงเยอะๆจนมีปัญหาเนี่ย หลายๆคนก็คือแบบเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจ หรือหลายๆครั้งก็เป็นคนที่แบบกลัว ขี้กลัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้มันก็จะช่วยอีกอันก็คือเรื่องของการเผาผลาญนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขาดเทสโทสเตอโรนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ก็คือนอกจากกล้ามเนื้อในร่างกายมันฝ่อลีบไปแล้ว เราไม่ได้พูดถึงแค่กล้ามเนื้อแบบแขนขาอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของการออกแรงนะ หน้าด้วยจ้ะ ใบหน้าของเราก็เป็นมีกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่กล้ามเนื้อมันฝ่อมันเหี่ยวมันฟีบลงไป มันก็จะมีผลกระทบทางร่างกายก็จะแก่แหละเธอนะ เออ มันไม่มีตัวคอยแบบค้ำจุนโครงสร้างของ ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาก็ทำหน้าที่ค้ำจุนผิวหนังด้วยนะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของฮอร์โมนตัวที่สามที่แบบหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยเนาะมันชื่อ ดี เอช อี เอ เป็นฮอร์โมนที่สร้างมาจากต่อมหมวกไตเป็นฮอร์โมนพื้นฐานอะตัวมันเองเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็ได้เอสโตรเจนก็ได้ตัว ดี เอช อี เอ เนี่ยมันก็จะช่วยในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของพลังงาน เรื่องของอารมณ์ที่สำคัญคือเรื่องของภูมิคุ้มกันเนาะตัว ดี เอช อี เอ เนี่ยนะร่างกายสร้างได้เองถ้าเกิดว่าร่างกายเนี่ยมันขาด ดี เอช อี เอ หรือ ดี เอช อี เอ ต่ำอันนี้ก็เจาะเลือดตรวจได้เหมือนกันนะสามตัวเนี่ยเจาะเลือดตรวจได้หมดนะคะแต่ว่าการแปลผลอาจจะไม่ได้แปลตรงไปตรงมาอาจต้องปรึกษาคุณหมอเนาะถ้า ดี เอช อี เอ ในร่างกายต่ำสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะก็คือหนึ่งมันจะเกิดอาการเหนื่อยล้าง่าย กว่าปกติเหมือน กับกิจกรรมที่เราทำทำให้สมองมีปัญหา การตัดสินใจพวกนี้จะมีปัญหานะความจำก็จะมีปัญหาก็คือจะแบบความจำไม่ค่อยดีนะผิวแห้งริ้วรอยมาเร็วจ้ะหน้าไปก่อนวัยแบบนี้นะความต้องการทางเพศลดลงนะเพราะว่า ดี เอช เอ มันจะเป็นในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของฮอร์โมนเพศชายเนาะก็จะมีในเรื่องของเซ็กส์นะถ้าเกิดว่าเราไปเจอคุณหมอเนี่ยถ้าเขาให้ ดี เอช อี เอ มาทดแทนก็คือมันเป็นฮอร์โมนทดแทนเนาะ ก็สามารถกินได้อันนี้รักษาไม่ได้ยากง่ายนะแล้วเราจะฟื้นฟู ดี เอช อี เอ ได้ยังไงอย่างแรกต้องนอนให้พอนะคะเพราะ ดี เอช อี เอ มันจะสร้างช่วงหลับลึกมันเป็นฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตเพราะฉะนั้นการนอนสำคัญที่สุด สอง กิน good fat นะคะเหตุผลก็คือพวกในกลุ่มของเซ็กซ์ฮอร์โมนเนี่ยมันคือ fat หมายถึงว่าโครงสร้างหลักของมันคือคอเลสเตอรอลการกินไขมันดีมันก็จะช่วยนะในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนได้ดีนะคะ ไขมันดีได้หมดเลย extra virgin olive oil avocado พวกนี้นะคะได้หมดเลยนะคะกิน วิตามินซีวิตามิน บี แมกนีเซียมเออมันจะช่วยกระตุ้นเรื่องของการทำงานต่อมหมวกไตได้นะไปเสริมในเรื่องของฟังก์ชันของต่อมหมวกไตให้ฟังก์ชันได้ดีนะโสมอินเดียเขาเรียกว่าทานเสริมไปได้นะมันก็จะเป็นการเสริมเรื่องของฮอร์โมนในกลุ่มเพศชายแก้ไขเครียดด้วยก็ถือว่าเป็นตัวสมุนไพร ที่ดีตัวหนึ่งเหมาะสำหรับวัยห้าสิบนะ หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ได้ประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปด้วยนะเพราะว่าเรื่องฮอร์โมนนี่สำคัญมากเดี๋ยวหมอศรินก็จะไปเอาข้อมูลดีๆแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟังอีกได้ไงเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนไปก่อนขอบคุณมากบ๊ายบายค่ะ